สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก สี่สิบห้า นาทีนะครับ กับผมเสือฮอตแห่งกลุ่ม สี่สิบห้า นาทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเฉลย V I P ของผมอีกเช่นเคยนะ เป็นทัศนะนะในการ ให้ฟุตบอลในสกอร์สูงแรกนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจนะรับฟังบทวิเคราะห์ฟุตบอลแนวทางสกอร์สูงแรกเอาไว้ลงทุนก่อนใครนะครับ ลองแอดไลน์สอบถามได้ที่ไลน์แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้นนะครับ แล้วในกลุ่มนะครับก็จะมีตัว Double V V I P นะครับของแอดมินประจำกลุ่มนะให้วันละสามคู่เลยทีเดียว ซึ่งเมื่อวานก็เรียกว่ามาทั้งสามคู่เลยนะครับ คู่ของเอ่อ โกเมลนะครับนะเป็น V I P เบอร์หนึ่งเนี่ยก็เรียกว่ายิง นะครับสองประตูนะในครึ่งเวลาแรกก็น่าจะทำกำไรให้กับสมาชิกกันไป รวมทั้งคู่ของฮังการีนะครับ แล้วก็คู่ของ อ่า ซานิฟอร์สนะครับ คู่นี้ก็เรียกว่ามีประตูทั้งสามคู่เลยนะครับ รวมถึงผลงานของทีมงานเสือนะครับ ก็เรียกว่าเขียวกันทั้งตารางตามตารางนี้ ซึ่งผมเองก็ส่งคู่ของวิเซล่า ยู สิบเก้า เนี่ย นะเข้าแข่งขันนะเป็นฟุตบอลโปรตุเกส ยู สิบเก้า แข่งเวลาห้าทุ่ม คู่นี้ก็ยิงในนาทีที่ สิบ หก นะครับ ก็ผมเองก็ได้ในราคา หนึ่ง ลูกนะครับ กำลังรอราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ น้ำสวยๆก็ยิงก่อนนะครับ ก็ถือว่าทำการยกในคู่นี้ไปสำหรับท่านใดที่กดในราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า น้ำอาจจะแห้งนิดนึง ก็ต้องยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับ ก็สนใจนะครับ ลองแอดไลน์สอบถามนะ อยากเข้ากลุ่มมาเป็นสมาชิก นะครอบครัวเดียวกันก็ให้แอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอด แอท สี่สิบห้า โอ วี อี อาร์ ที่เดียวเท่านั้น ครับ วันนี้ก็จะพาไปวิเคราะห์คู่ วี ไอ พี ของผมอีกเช่นเคย วันนี้มาเร็วครับ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสเปนหญิงนะครับเตะเวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น นะหรือ สี่โมงเย็น ก็เป็นฟุตบอลคู่ระหว่าง แอตเลติกคลับบินเบานะหรือแอตเลติกบินเบานะครับ ขอเรียกว่าบินเบาแล้วกัน พบกับ เซบีย่านะครับหญิงนะ คู่นี้นะครับ ในเรื่องของตารางคะแนนนั้นค่อนข้างจะลอยลำแล้วนะครับ ก็ไม่มีได้ลุ้น นะ ขึ้นชั้น นะหรือได้แชมป์นะครับ หรืออตกชั้นอะไรแล้วนะครับ ก็อยู่ลำดับกลางๆนะครับ สำหรับเจ้าบ้านแอตแลนติกบินเบานั้นแข่งทั้งหมด สามสิบเอ็ด นัดชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสี่ มีประตูได้เสียนั้นลบ สิบสอง ประตูเก็บได้ สามสิบเจ็ด คะแนนอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนเซบีย่าหญิงนั้นนะครับแข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ถึง สิบสอง นะครับ มีประตูได้เสียนั้นลบเจ็ดนะครับ เก็บได้ สี่สิบสอง คะแนนนะ ก็ไม่ค่อยมีผลอะไรมากนัก ก็น่าจะเล่นแบบสบายๆลอยตัวทั้งสองทีมนะครับ แต่ที่สังเกตเห็นก็คือทั้งสองทีมเนี่ยมีประตูติดลบทั้งสองทีมเลยนะครับ แสดงว่าเป็นทีมที่มีเกมรับนั้นค่อนข้างรั่วนะครับนะซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาแล้วก็สถิติในวันนี้ที่ผมจะจับมานะซึ่งเป็นราคาเข้าตำราหนังสือผู้เล่นคนที่ สิบสอง อีกแล้วนะครับ ส่วนสถิติที่พบกัน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยแอตเลติกบิลเบาเนี่ยชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่งนะทำได้ดีกว่าเจ้าบ้านทำได้ดีกว่า แต่วันนี้อันดับต่ำกว่านะครับ และมาต่อด้วยนะครับวันนี้นะที่ราคามันผิดผิดแปลกๆไปนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกนะครับ สามจากห้าเกม จบสูงเต็ม สองจุดห้า นะครับ สามจากห้าเกม จบ สอง ประตูขึ้นไป สี่จากห้าเกมนะมีจบ ศูนย์ศูนย์ อยู่ หนึ่ง เกมครับเมื่อปีที่แล้วนะนัดล่าสุดนะครับที่พบกันแข่งวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบ สองพันยี่สิบ เซบีย่าเปิดบ้านให้กับแอตเลติกบิลเบาไป ศูนย์สอง ในเหรียญราคาปปนะครับ ส่วนผลงานบิลเบานะครับ ห้า นัดหลังสุดเนี่ยค่อนข้างจะออกทะเลเลยทีเดียวแพ้ไปถึง สี่ นะครับ ชนะเพียงนัดเดียวนะครับไม่มีเสมอนะมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรกเนี่ย สี่จากห้าเกม จบสูงเต็มนะครับ สองจุดห้า ห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สังเกตก็คืออ่าแอตเลติกบิลเบานั้นเสียประตูมา ห้า นัดติดต่อกันนะครับเกมรับนั้นค่อนข้างรั่วคืออาจจะเป็นด้วยเพราะว่าทีมนั้นลอยตัวแล้วไม่มีรุ่นอะไรก็อาจจะมีการลองทีมหรือส่งตัวสำรองอะไรลงได้นะครับก็เลยทำให้รูปเกมนะครับหรือฟอร์มช่วงหลังนั้นออกทะเลไปนิดนึงนะสำหรับบิลเบาส่วนเซบีย่านะครับห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสองแพ้สามนะไม่มีเสมอนะครับมีสกอร์ในครึ่งเวลาแรก ห้าจากห้าเกม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสูงเต็ม สองจุดห้า สองจากห้าเกมนะครับแล้วก็จบสองประตูขึ้นไปนะอ่าสี่จากห้าเกมนะครับเซบีย่านั้นก็เสียประตูมา สี่จากห้าเกมล่าสุดนะครับนะก็เกมรุกก็พอมียิงได้บ้างนะครับเพราะยิงมานะครับสามจากห้าเกมนะครับส่วนเรื่องของสถิติการยิงประตูนะครับ อาจจะยิงได้น้อยนะทั้งสองทีมแต่เกมรับนั้นถือว่ารั่วทั้งสองทีมนะครับ แอตเลติกบิลเบานั้นห้านัดหลังสุดยิงไปเพียงสี่ประตูคิดเฉลี่ย ศูนย์จุดแปด ต่อเกม แต่เกมรับนั้นเสียไปถึงสิบเก้าประตูในห้านัดนะครับคิดเฉลี่ย สามจุดแปดศูนย์ ต่อเกมก็คือเฉลี่ยนัดละสามประตูขึ้นไปเลยทีเดียว ส่วนผู้มาเยือนอย่างเซบีย่าหญิงนั้นห้านัดหลังสุดยิงไปหกประตูคิดเฉลี่ยก็ หนึ่งจุดสอง ต่อเกมส่วนเกมรับเสียไปแปดประตูคิดเฉลี่ย หนึ่งจุดหก ต่อเกมนะก็เกมรับรั่วทั้งคู่นะครับ ส่วนนะครับ ใน ราคาแฮนดิแคปสูงต่ำนะครับเปิดวันที่สอง ลูกครึ่งควบสามหรือ สองจุดเจ็ดห้า จ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดเก้าสาม จ่ายฝั่งต่ำ ศูนย์จุดแปดแปด ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับจ่ายฝั่งสูง ศูนย์จุดเจ็ดแปด ปรับลดลงนะครับแล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ หนึ่งจุดศูนย์สาม ส่วนเรื่องราคานะครับนะ แฮนดิแคปนะตอนแรกเปิดมาเสมอนะครับจ่ายให้กับแอตเลติกบิลเบาเนี่ย นะครับ ศูนย์จุดแปดแปด แล้วก็จ่ายให้เซบีย่า ศูนย์จุดเก้าสาม ปัจจุบันนะครับปรับไหลขึ้นนะให้เจ้าบ้านต่อปปพร้อมกับยังจ่ายน้ำลดลงนะครับ นะ ศูนย์จุดแปดศูนย์ แล้วก็จ่ายเซบีย่านั้นเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะสังเกตดูนะครับ นะนี่ขนาด ไหลขึ้นต่อปปแต่น้ำยังจ่ายน้อยกว่าตอนราคาเสมอซะอีกนะครับ เจ้าน่าจะรู้อะไรมาสักอย่างในคู่นี้ ส่วนราคาพูนะเปิดออกมานะครับในตอนแรกนะบอกว่าถ้า บินเบาหญิงชนะเนี่ยจ่าย สองจุดสองศูนย์ ถ้าเสมอกันจ่าย สี่จุดสามศูนย์ และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สองจุดเจ็ดห้า นะซึ่งเป็น เรทในราคา บอล เสมออยู่แล้วนะแต่ปัจจุบันนะครับปรับลดลงสอดคล้องกับราคาแฮนดิแคปตรงนี้นะ ราคานะครับ ศูนย์จุดสองห้า หรือปปนะครับซึ่งบอกว่าถ้าเจ้าบ้านบินเบายิงชนะจ่าย หนึ่งจุดเก้าห้า ถ้าเสมอกันจ่าย สามจุดห้าศูนย์ ปรับเพิ่มขึ้น และถ้าทีมเยือนชนะจ่าย สามจุดสามศูนย์ ซึ่งพู นะครับ หนึ่งจุดเก้าห้า กับราคา บอลต่อปปแล้วจ่ายน้ำเพียง ศูนย์จุดแปดศูนย์ เนี่ยอยู่ในเรทราคาที่เป็นราคาอยู่ในหน้าบอลต่อนะครับ ซึ่งราคา ปปนะครับเรทราคาพูที่จะชนะเรทราคานี่คือ สองจุดศูนย์หก ถึง สองจุดหนึ่งศูนย์ นะปรับต่ำกว่าด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งราคา เรทบอลปปเนี่ย จนไปถึงครึ่งลูกหรือครึ่งครบลูกเนี่ยยังอยู่ในผมมองว่ายังเป็นอยู่ใน หน้าบอลราคาสามหน้านะครับ ซึ่งสามารถลุ้นประตูได้จากทั้งสองฝั่ง ซึ่ง บวกกับสถิติที่เราเจาะมาสักครู่นะเป็นทีม เขาเรียกว่าหลังรั่วด้วยกันทั้งคู่นะ เซบีย่าเองนะครับก็เสียประตูมาแล้วสี่จากห้านัด ส่วนบินเบานั้นเสียประตูมาห้านัดติดต่อกันนะแล้ววันนี้ ราคาภูบอกว่าบินเบานั้นจะบุกเข้าใส่บุกเพลินๆอาจจะโดนเซบีย่าสวนได้เช่นกันอ่าบินเบาเองวันนี้ก็เล่นในบ้านนะครับเขาคงจะไม่ยอมง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วนะเราสามารถลุ้นประตูได้จากสองฝั่ง ตามเรทราคานี้ นะครับ นะซึ่งอยู่ในหน้าบอลต่อปปนะครับ อ่าลุ้นประตูจากทั้งสองฝั่งกันครับวันนี้ V.I.P อ่าสูงแรก นะครับเสือฮอตวันนี้นะครับไปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสเปนหญิงนะครับเตะเวลา สิบหก จุดศูนย์ศูนย์ น หรือ สี่โมงเย็นคู่ระหว่างบินเบากับ เซบีย่าหญิงนะครับก็รอราคาในการเข้าทำหนึ่งลูกหรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันที จากกันวันนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีอีกเช่นเคยสวัสดีครับ